ครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อขิมค่ะ
น้องขิมนะครับน้องมาจากไหนครับวันนี้
ค่ะ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จากเชียงใหม่แล้วบูธของน้องเป็นบูธที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ
จะเป็นบูธของผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติค่ะ
ครับแล้ว สินค้าของร้านมีอะไรบ้างครับวันนี้
ก็จะเป็นสินค้าประเภท ทอมือย้อมสีธรรมชาติก็จะเป็นผ้าซิ่น ผ้าซิ่นตีนจกค่ะ ของอำเภอแม่แจ่มแล้วก็เป็นเสื้อ ของอำเภอแม่แจ่มค่ะ ที่จะให้แบบพวกชนเผ่าลัวะหรือกะเหรี่ยงปักค่ะ
แปลว่าพวกนี้เป็นสินค้าเด่นของร้านนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้างั้นก็มีอะไรที่อยากฝากประชาสัมพันธ์บ้างไหมครับ
ก็การผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาตินะคะ จะรวมกลุ่มกัน 4 กลุ่มด้วยกันค่ะ ก็จะมีกลุ่ม ผ้าฝ้ายทอมือ บ้านสะเดาผ้าฝ้ายทอมือ ตำบล อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็มี ผ้าฝ้ายทอมือ ของ อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็มีผ้าฝ้ายทอมือของ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ พวกนี้ก็จะเน้นสีธรรมชาติที่ใช้ผลมะเกลือห้อมแล้วก็แก่นขนุนย้อมค่ะ
ครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ